คนเดียวอ่ะการไปทำอะไรคนเดียว มันยากเหมือนกันนะมันยากเพราะฉะนั้นเวลาดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีความอาถรรพ์แก้วกล้าในการที่จะออกสอนดังนั้นเหมือนกับที่พวกเรากำลังพยายามทำอยู่คือเราต้องชักชวนกันอ่ะให้เรามีความแก้วกล้าอาถรรพ์ในการที่เราจะกล้าประกาศความจริงอย่างย้อนกลับไปเรื่องทองเมื่อกี้เนี่ยอย่างของมหาสมปองเนี่ยจะยิ่งศักดิ์ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีความอาถรรพ์แก้วกล้าในการเตือนเขาในการบอกเขาอย่างที่คุณแพรรี่พูดว่าถ้าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเราต้องกล้าเตือนถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่รู้แล้วสมมุติถ้าเราไม่เตือนเขาในวันนี้เราไม่พูดกับเขาเราไม่บอกเขาในวันนี้แล้วปรากฏเขาไปโดนคนอื่นข่มเหงรังแกเฮ้ยใส่ทองปลอมไอ้นี่มันใส่ทองไม่จริงนี่หว่าปรากฏว่าเรายังไม่ทันเตือนเขาให้เขาเนี่ยถอดออกซะก่อนมันเกิดปัญหาเขาซะก่อนสุดท้ายแล้วเขาเกิดเฟลใจขึ้นมาจนเป็นโรคซึมเศร้าอย่างมหาสมปองขึ้นมาเพราะอะไรไปเจอแรงกระทบจากสังคมดังนั้นเราเป็นกัลยาณมิตรกับเขาเป็นเพื่อนเขาแต่เราไม่ยอมบอกเขาไม่ยอมสอนเขาอย่างเงี้ยไม่ยอมแนะนำบอกกล่าวเขาให้เขาถอดออกตั้งแต่ตอนแรกแล้วไปเริ่มต้นสร้างเหตุปัจจัยใส่ทองจริงๆดีกว่าไหมมันจะมีความสุขกว่านี้จะไม่มีใครสามารถตำหนิติติงเราได้จะไม่มีใครสามารถบูลลี่เราได้เลยพอเวลามันไม่เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยปัญหามันจะเกิดตามมาในภายหลังเมื่อปัญหาเกิดมา เวลาเราไปเตือนเขาเนี่ยวิธีการเตือนกับปลอบใจอ่ะอาจารย์ว่าเตือนเนี่ยมันน่าฟังมากกว่าปลอบใจเพราะปลอบใจเนี่ยมันโดนความทุกข์เข้าจู่โจมเรียบร้อยแล้วแต่เตือนก่อนเนี่ยมันยังไม่โดนความทุกข์เข้าจู่โจมเป็นกัลยาณมิตรต่อการเตือนกันมันจะตั้งใจฟังอ่ะมันยังไม่มีความเฟลเตือนกันด้วยกัลยาณมิตรแต่ถ้าปล่อยให้เขาไปเผชิญความทุกข์เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจู่โจมเขาแล้วความเฟลมันเกิดขึ้นความเสียอกเสียใจมันเกิดขึ้นมันไม่สามารถที่จะตั้งและดึงกลับมาได้ไม่การที่เราไปปลอบใจเขาในเวลาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะปลอบใจได้ไหมมันจะทำให้จิตใจเขาเนี่ยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งได้หรือเปล่าแล้วเขาจะกล้าใส่ทองอีกไหมแม้แต่ทองจริงก็ยังไม่กล้ายังไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะมีโอกาสในการจะกล้าใส่มันหรือเปล่าเพราะบางคนมันเสียหลักเนาะมันเสียหลักไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตักเตือนกันดีกว่าให้เขาไปเจอโทษพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ชี้โทษให้มองเห็นโทษเห็นภัยก่อนก่อนที่จะไปเผชิญกับโทษภัยเหล่านั้นมองเห็นโทษภัยที่เกิดขึ้นหาอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษภัยนั้นเราจะได้ไม่ไปได้รับผลจากการกระทำจากการกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเตรียมตัวก่อนไงเตรียมตัวอย่าเพิ่งไปเผชิญพระพุทธเจ้าไม่ให้เราไปเผชิญกับอะไรนะให้เราเนี่ยมองเห็นโทษกับมันก่อนเลยว่าเอ้ยโทษจะเกิดขึ้นแบบนี้นะไม่ต้องไปเผชิญกับมันมองเห็นก่อนเลยเราจะได้ไม่ไปล่มจมกับสิ่งนั้นไม่งั้นเนี่ยเมื่อเราไปเผชิญโทษนั้นจะอะไรเราจะทุกข์เจียนตายหรือทุกข์ถึงตายได้เลยเพราะฉะนั้นมองเห็นโทษภัยไว้ก่อนจะดีเพราะฉะนั้นในฐานะกัลยาณมิตรตักเตือนกันไว้ก่อนล่วงหน้าดีกว่าแนะนำบอกกล่าวกันไว้ก่อนล่วงหน้าดีกว่าไม่งั้นเขาจะไม่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังเขาจะไม่มีโอกาสในการเข้าใจด้วยตัวเอง แบบนี้เนาะ
อืม ชัดเจนผมชอบนะอาจารย์ผมชอบถ้าเตือนมันแพรรี่ก็จะเตือนตรงๆบอก